โรงเรียนเขื่องในวิทยาคารเป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอเขื่องในมีนักเรียน สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คนปีนี้ ปีนี้ความโชคดีของลูกๆโรงเรียนเขื่องในวิทยาคาร โชคดีที่ทางชุมชนท่านนายอำเภอนายกเทศมนตรี และก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เลือกโรงเรียนเขื่องในพิทยาคารในการร่วมกิจกรรมแห่เทียนพรรษาเมืองอุบลปีนี้ซึ่งทางทีมงานของโรงเรียนได้ กำหนดชื่อธีมว่าวาดฟ้อนเขื่องในงามวิไลแห่เทียนออกไปสู่ชุมชน
ปีนี้สำหรับครูผู้ฝึกสอนผู้ควบคุมการแสดงนะคะก็จะขอทิ้งทวนเป็นปีสุดท้ายซึ่งจะเกษียณราชการแล้วนะคะทีนี้ก็ สำหรับชุดการแสดงที่เราจะเสนอนะคะสวยงามมากน้อยเพียงไรนั้นเราก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะ หวานท่ารำออกมาอ่อนช้อยสวยงาม
ครับสำหรับการแสดงชุดนี้นะครับก็เปรียบเสมือนการฟ้อนการร่ายรำจากหัวใจถ่ายทอดความรักถิ่นฐานบ้านเกิดความศรัทธาในพระพุทธศาสนาและความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมอีสานอันงดงามด้วยวาทศิลป์และลีลาศิลป์ให้สมกับคำว่างามวิไลแห่เทียนอย่างแท้จริงครับ
สำหรับปีนี้นะครับงานแห่เทียนของเรานะครับเมื่อเราได้ธีมมาเรียบร้อยนะครับเราก็มาตีโจทย์เกี่ยวกับจังหวะเพลงนะครับแล้วก็เนื้อหาเพลงที่จะแต่งซึ่งในปีนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณครูพานุพงษ์ธงศรีนะครับสำหรับคำร้องนะครับที่แต่งให้นะครับส่วน สำหรับคณะคุณครูดนตรีทุกคนนะครับก็ได้มีส่วนร่วมนะครับในการออกแบบนะครับจังหวะทำนองนะครับเพิ่มเติมนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับในอันดับแรกนะครับก็จะมีจังหวะตั้งแต่ช้านะครับจนไปถึงท่อนเร็วนะครับสนุกสนานนะครับจังหวะแรกจะเป็นจังหวะล่องโขงนะครับก็คือการพูดเปรยเกี่ยวกับเขื่องในนะครับว่ามีความงามเป็นเช่นไรนะครับต่อไปก็จะเป็นจังหวะนาคสะดุ้งนะครับ ตบท้ายต่อไปเป็นหลวงพระบางนะครับ แล้วก็จะเป็นจังหวะสุดท้ายก็คือ แพรวากาฬสินธุ์ครับ
ปีนี้สิ่งที่เราได้ก็คือเป็นการบูรณาการร่วมกับกิจกรรม กลุ่มวิชานาฏศิลป์ เด็กได้ไปร่วมกิจกรรมฟ้อนรำ และก็เด็กกลุ่มนี้ก็จะเป็นการฝึกตัวเองไปสู่ความสำเร็จในอนาคตไปสู่อาชีพที่เขาชอบในอนาคตนี่คือสิ่งที่เราได้จากกิจกรรมเทียนพรรษาเมืองอุบลปีนี้รับรองปีนี้มีความยิ่งใหญ่อลังการสวยงาม เชิญผู้ปกครองและก็ชุมชนร่วมกันเชียร์และติดตามลูกๆเขื่องในด้วยครับขอบคุณครับ